สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กวุ้นผลไม้แบบง่ายๆ เอาไว้ทานช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้กันค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยเย็นสดชื่นมากๆเลย ใครชอบเดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมวัตถุดิบตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ เดี๋ยวเราจะทำตัววุ้นกะทิสีขาวชั้นในสุดก่อนนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไป 300 ml ใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าได้เลยนะคะ ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้แม่มิ้วใช้ของตราโทรศัพท์นะ สามารถที่จะใช้ยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพักผงวุ้นไว้สัก 10 นาทีให้อิ่มน้ำแล้วก็ค่อยนำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในการต้มตัวน้ำวุ้น จากนั้นให้ใช้ไม้ไผ่หรือว่าช้อนนะ คนตลอดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นผงวุ้นจะจับตัวเป็นก้อนไหม้ที่ก้นหม้อได้นะคะ คนให้เดือดแบบนี้นะคะ สักครู่แล้วก็ใช้ช้อนจุ่มลงไป ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดมานะคะ แสดงว่าผงวุ้นละลายดีแล้ว แต่ถ้ามีเม็ดวุ้นติดมาก็ต้มต่อให้ละลายดีเลยนะคะ พอผงวุ้นละลายดีแล้วใส่น้ำตาลทรายกับเกลือป่นลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนของกะทินะคะ วันนี้แม่มิ้วเลือกใช้หัวกะทิ 100% ของตราอร่อยดีนะคะ ยี่ห้อนี้กลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาคือดีเลยนะคะ เหมาะทำอาหารคาวหวานแล้วก็เข้มข้นหอมมันนะคะ หาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าออนไลน์นะคะ ก็มีขายเหมือนกันนะ คนให้เข้ากันก่อนเล็กน้อยแล้วก็ค่อยใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน จากนั้นก็ให้ต้มต่อนะคะ ให้เนื้อมะพร้าวอ่อนนิ่มนิดนึง แล้วก็เริ่มเดือดก็ปิดไฟยกลงได้เลย อย่าต้มให้เดือดปุดๆนาน ไม่อย่างนั้นจะทำให้กะทิแตกมันใช้ไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ขณะพิมพ์วันนี้ใช้ 1 ปอนด์นะ อันนี้เป็นตัววุ้นกะทิชั้นในที่เป็นเนื้อสีขาวนะคะ ตักฟองอากาศนะคะ ออกไปให้หมดแล้วก็พักทิ้งไว้ให้อุ่น จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาประมาณที่ 40-60 นาทีให้เซตตัวดีก่อนนะคะ หลังจากที่วุ้นเซตตัวดีแล้ว อันนี้แม่มิวแช่ตู้เย็น 40 นาทีนะ ถ้าใครไม่มีตู้เย็นก็พักทิ้งไว้ในอุณหภูมิข้างนอก อาจจะใช้เวลานานประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็จะเซตตัวดีนะคะ เพราะว่า เนื้อค่อนข้างที่จะเยอะ ความร้อนเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการที่จะเซตตัวนิดนึงนะคะ แม่มิวใช้พิมพ์ขนาด 3 ปอนด์นะคะ ที่จะทำตัววุ้นใสชั้นนอกนะคะ ใช้ตัววุ้นกะทิสีขาว 1 ปอนด์นะคะ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้ ดึงมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ผลไม้ได้ตามชอบเลย วันนี้แม่มิ้วใช้เป็นสตรอเบอรี่แก้วมังกรนะคะองุ่นนะคะ 3-4 อย่างนะ เลือกได้ตามชอบเลย ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แม่มิ้วไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ใครทำกินเองก็ไม่ซีเรียสก็ล้างมือให้สะอาด แต่ถ้าทำขายก็อาจจะต้องใส่ถุงมือนะคะ ตกแต่งนะคะได้ตามชอบเลย ถ้าใครไม่ชอบผลไม้รสเปรี้ยวก็ใส่ผลไม้อย่างอื่นได้นะคะ เสร็จแล้วให้แรปพลาสติกหรือว่าปิดฝาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำวุ้นใสชั้นนอกกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 1,500 ml นะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นนะคะ 3 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เราจะพักผงวุ้นไว้ให้อิ่มน้ำเหมือนเดิมนะคะ 10 นาทีก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ เรียบร้อยก็นำไปตั้งไฟได้เลยนะคะ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในการต้มตัวน้ำวุ้นเหมือนเดิมนะ คนตลอดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นจับตัวเป็นก้อนไหม้ที่ก้นหม้อค่ะ คนจนเดือดแล้วก็ผงวุ้นละลายดี ถ้าเดือดแล้วใครไม่แน่ใจว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยังก็ใช้วิธีง่ายๆ ก็คือใช้ช้อนจุ่มลงไป ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดมาแสดงว่าละลายดีแล้วก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ สูตรนี้หวานพอดีนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายทั้งหมดแล้วก็ปิดไฟยกลงค่ะ จากนั้นก็นำมาคนต่อให้คลายร้อนข้างนอกประมาณ 10-15 นาทีก่อนนะคะ แม่มิ้วจะใส่กลิ่นมะลิเพิ่มความหอมลงไปด้วยนะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้ามีก็ใส่จะหอมกว่านะคะ จากนั้นก็ตักตัวน้ำวุ้นอุ่นๆนะคะ ลงไปให้เกือบเต็มเลยค่ะ ให้เหลือผลไม้โผล่ข้างบนนิดนึงให้สวยงามด้วย หรือว่าใครจะตักใส่เต็มพิมพ์เลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้เซ็ตตัวดีเลยค่ะ นี่เลยนะคะ หลังจากที่แม่มิ้วนะคะ พักทิ้งไว้ในตู้เย็น 2 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าต้องการให้เย็นนะคะ เวลาที่เราทานจะได้เย็นสดชื่นนั่นเองนะคะ ใช้มีดนะคะ ค่อยๆแซะขอบๆแบบนี้อย่างเบามือค่ะ พอเราแซะขอบๆมาทั้งหมดแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ดันลงไปเพื่อให้มีอากาศนะคะ เราจะได้นำออกจากพิมพ์ได้ง่ายนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเค้กวุ้นผลไม้ทำง่ายๆ แล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ ต้องลองทำกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเมนบอกแม่มิ้วนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะตักแบ่งเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็พร้อมทานได้เลย ทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้นะคะ เก็บได้นานสุดแค่ 1-2 วันนะ เพราะว่าเป็นผลไม้สดมันจะเสียได้ไวนะคะ แม่แนะนำให้เก็บไว้นานนะคะ ใครชอบผลไม้แบบไหนก็ใส่ได้ตามชอบเลย วันนี้เป็นเค้กวุ้นผลไม้ที่มี2ชั้นนะ ก็คือชั้นข้างในจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เป็นวุ้นกะทิที่ทำจากกะทิกล่องอร่อยดีนะ เป็นหัวกะทิแท้ 100% นะ ที่มีรสชาติแล้วก็กลิ่นดีเข้มข้นหอมมันนะคะ ส่วนวุ้นใสชั้นข้างนอกนะคะ ก็เป็นหวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยนะคะ ผลไม้สดนะคะ ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ทานเย็นๆนะคะ แบบนี้ก็จะอร่อยเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน ใครมีเมนูดีๆก็แนะนำกันเข้ามานะคะ แม่มิ้วจะพยายามทำให้ครบทุกคนนะคะ เท่าที่ทำได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิ้วกันนะคะ วันนี้แม่มิ้วต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ